เมื่อเราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่้จากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนล,ลูกนะให้นั่งขัดสมาดเดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจัดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆคลอดลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับเย่บไปบีเบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตาหลับพอสบายบายแล้วก็ทำแจง,งเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่อให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันยึดมั่นถือมั่นในคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเรียนเรื่องครอบครัว เรื่องร่างกายของเราหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ให้ปลดให้ปล่อยให้วางทําใจของเรานะให้ว่างวๆแล้วก็มาสมมติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอตับม้ามไตาหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่ลงโลกว่า,างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงคล้ายรูปโป่งกลวงภายในใสบริสุทธิ์ทีเดียวเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่ลงโลก ว่างว่างกลวงภายในคล้ายลูกโป่งหรือท่อแก้วท่อเพชรใสใสคราวนี้เราก็รวมใจใจที่คิดแวบ,บไปแวบ,บมาในเรื่องราวต่างๆนั่นนะ รวมกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดของเราซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่า เราจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุปไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็มเนื้อจุดตัดนั้นขึ้นมา สองนิ้มือเราเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับแล้วก็ที่ตื่นที่สำคัญคือเป็นทางไปสู่อายตนนนิพพานที่พระพุทธเจ้าพระอราหันต์ทั้งหลายท่านเริ่มหยุดใจอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ตรงนี้หยุดอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรที่หนับเลยจากนี้ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งแท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระอาหารหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นศูนย์กลางคายฐานที่เจ็ดนี้เราต้องทำความรู้จักและให้ความสำคัญกับตรงนี้ ะตรงนี้เป็นที่สำคัญดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี่แหละที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นทต่ทางดับทุกข์ทางบรรลุมรรคผลนิพพานที่พระพุทจ้าพระอรหันต์ท่านเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้เริ่มต้นหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นใครรู้จักว่าตรงนี้เป็นที่หยุดใจ คนนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญบารมีมากใครหยุดใจได้ก็ชื่อว่าสมหวังในชีวิตประสบความสมเร็จในชีวิตในระดับหนึ่งดีดเพราะฉะนั้นให้รวมใจมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะแต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆนั้นเราไม่ต้องไปกังวลกับ ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมากเกินไปพอเราเอาใจมาหยุดนิ่งๆตรงนี้เนี่ยมันตรงเป๊ะเลยไหมกับฐานที่เจ็ดเอาแค่ประมาณออกกะกะเอาไว้จอยู่แถวแถวบริเวณกลางท้องเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือแถวเนี้ มาทำความรู้สึกว่าใจมาอยู่ที่ตรงเนี้ยแม้ความจริงมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะเลยกับฐานที่เจ็ดก็ไม่เป็นไรเพราะเรายังเป็นผู้ฝึกอยู่ยังเป็นนักเรียนอยู่ดังนั้นตอนนี้เราก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆที่กลางท้องว่าทำความรู้สึกตรงนี้ว่าในกลางท้องของเรานั้นน่ะ มีดวงกลมกๆใสๆคลายเพชรลูกที่เจระะในแล้วไม่มีตำหนิเลยโตเท่ากับแก้วตาของเราหรือจะใหญ่เล็กกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ใจของเราชอบลรามากำหนดนึกสมมุติ สร้างมนโนภาพขึ้นทางใจซึ่งเรียกว่าบริกรรมมณีมิตรให้ภาพนิมิตนี้สิ่งที่เราสมมุตินี้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราใจจะได้ไม่ไปฟุ้งคิดไปในเรื่องอื่นที่ไม่มีสาระแก่นสารซึ่งเราก็คิดกันมาตั้งแต่เกิดเรื่อยๆมาค่อยๆคิดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ทําให้ชีวิตนั้นะน่มีแต่ความทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจเศร้าซึมเซ็งเครียดเบือ่อกลุ้มจนกระทั่งไปหาทางผ่อนคลายด้วยการหาสิ่งที่ลดเพลินกันไปวันวันไปตามรถนิยมและวก็เข้าใจผิดว่าน,นั้นคือความสุข ความจริงไม่ใช่มันแค่ความเพลินให้มันหมดเวลากันไปวันต่อวันของชีวิตเท่านั้นเพราะนั้นเราใจน่มาหยุดนิ่งๆตรงเนี้นึกถึงดวงใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งล้มรอบตัวขนาดไหนก็ได้อยู่ต้องกลางท้องของเราให้นึกถึ่างสบายๆคณะกันนึกถึงสิ่งที่เราชอบ เรารักเราคุ้นเคยไอ้นึกธรรมดาอย่างนั้นเองแต่ที่เราคุ้นมันก็นึกได้ง่ายได้ชัดเจนมากกว่าสิ่งที่ไม่คุ้นอย่างเรานึกถึงโดว์แก้วหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งเราคุ้นกับเพชรน้ำแข็งใสๆแต่เราคุ้นกับการนึกที่สมองหรือนึกภายนอก แต่เราไปคุ้นกับการนึกภายในกลางท้องเพราะฉะนั้นใหม่ๆเนี่ยมันก็นึกได้ยากสักนิดหนึ่งคำว่ายากในที่นี้คือจะให้ชัดเจนเหมือนสิ่งที่เราคุ้นเคยมันคงยากในตอนแรกแต่ยากไม่มากสิ่งที่เราจะต้องทำคือ นึกได้แค่ไหนก็นึกไปแค่นั้นก่อนอย่างสบายๆไม่ชัดเจนไม่เป็นไรถ้าให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วจะนึกเป็นภาพองค์พระก็ได้นึกอย่างสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปพระแก้วขาวใสบริสุทธิ ปางสมาธิหรือถ้าอริยบทท่านนั่งสมาธิหันหน้าออกไปทางเดียวก็บเราเมื่อเรามองด้านบนลงมาด้านท็อปวิวอย่างนั้นไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรในอย่างใดอย่างหนึ่งเรานึกไปเพื่อให้ใจเราหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ใจหยุดนี่แหละจะทำให้เราได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงและก็จิตจะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ในระดับที่เราเห็นความบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นมาชัดเจนเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอกเป็นดวงใสๆและหลังจากนั้นเราก็ดูไปเรื่อย แต่ระหว่างที่เรานึกถึงบริกรรมนิมิตนี้ใจอดไม่ได้ที่จะฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเพราะเราก็จะตั้งประคองใจโดยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆโดยเสียงคำภาวนานี่ยมันดังออกมาจากในกลางท้องจากกลางบริกรรมนิมิตลางดงแก้วหรือองค์พระดังกล่าว ระพาวนาในใจเบาเบาสบายว่าสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังอย่าให้เร็วอย่าให้ช้านักเอาพอดีพอดีพอดีอดในระดับที่ใจสบายทุกครั้งที่ระภาวนาสัมมาอรัง จะต้องไม่ลืมนึกถึงภาพบริกรมนิมิตด,ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึง่งควบคู่กันไปให้ต่อเนื่องสัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆกี่ครั้งก็ได้จนก,กว่าจะเกิดความบึงพอใจสูงสุดแล้วเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นะถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องหวนคืนมากับมาภาวนาใหม่แต่ใจฟุ้งไปคิดเรื่องคนสัตว์สิ่งของสนุกสนานเพลิดเพลิอะไรก็แล้วแต่จึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่ก็ทำกันไปอย่างนี้ แต่าใารถนัดที่จะวางใจนิ่งเฉยเโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยและใจไม่ฟุ้งด้วยก็จะกำหนดใจหยุดใจนิ่งเฉยเฉยทำความรู้สึกวัตถิกางท้องอย่างนี้อย่างเดียวก็ได้หรือจะไม่นึกอะไรเลยและภาวนาสัมมาหลังอย่างเดียวก็ได้ วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจมาหยุดมานิ่งตรงนี้แหละทีนี้ถ้าใจหยุดนิ่งไปได้ในระดับหนึ่งภาพจิมิมันเกิดขึ้นมาเนี่ยจนเกิดเป็นดวงใสๆองค์พระใสๆก็ให้ดูไปเรื่อยๆอย่างส,สบายๆนะจ๊ะจะไปเสียเวลาคิดว่าเอ๊ะนี่เรานึกไปเองเมั้งเราถึงได้เห็น มันจะนึกไปเองหรือไม่เห้นนึกและเห็นเองเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งสิ้นที่เราควรจะดูต่อไปไเรื่อยๆอย่าลืมแต่ก่อนเรานึกเองมันยังไม่เห็นเลยแต่พอเห็นเองมันง่ายถ้าเราสงสัยเพราะนั้นเนี่ยพอภาพมันเกิดขึ้นจะเกิดด้วยการนึกขึ้นมาเองหรือเห็นขึ้นมาเองก็ตาม ให้ดูไปเฉยเฉยไม่เห็นจะมีความจำเป็นจะทอไมสงสัยว่าคิดเองหรือเห็นเองใช่ของจริงไหมหรือว่าไม่ใช่อะไรต่างๆเหล่านั้นมันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะไปวิเคราะห์วิจัยวิจารประสบประกาศนั่นเป็นเรื่องของระดับธรรมะขั้นสูงละเอียดไปแล้ว แต่ทีน,นี้เราเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาแล้วก็ต้องเรียนแบบนักเรียนอนุบาลเมื่อภาพเราเห็นได้ภายในแล้วก็ไม่ต้องไปสงสัยไปแสวงหาคำตอบแล้วเราคิดกันมาเองหรือเห็นขึ้นมาเองจริงๆอย่าไปคิดนะลูกนะเพราะฉะนั้นมีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างส,สบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นอย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชาและบางทีภาพเป็นปรากฏแต่ความสว่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ข้างหน้าก็ไม่ต้องเป็นสงสัยว่าใครเอาไฟมาส่องหน้าเอี่ยถมันสว่างไปทั่วก็จะเป็นึกว่าไอ้ใครเปิดไฟเอาไว้ ไม่ต้องไปนึกไปทำไปคิดอะไรหรือจะสว่างกลางกายกลางท้องก็ไม่ต้องไปสงสัยมันสว่างได้อย่างไรแสงมาจากไหนความสงสัยคือการเอาใจมาคิดแล้วก็แปลว่าใจมันเริ่มคลื่นจากสมาธิจากในระดับที่ดีมาเริ่มมาสู่ระดับที่กำลังใจแย่แล้วเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือหยุด ใจนิ่งอย่างเดียวจะไปฝืนในทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นความโล่งโปร่งเบาสบายตัวขายไปหรือตัวขยายจนหายไปหรือแสงสว่างหรือเห็นดวงใสๆองค์พระใสๆหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้เราจะไปฝืนประสบการณ์ ตอนนั้นอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วก็ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องกลัวเป็นบ้าคนบ้านั่งไม่ได้แล้วเรารู้ตัวเองก่อนนั่งของเราบ้าหรือเปล่าไม่ต้องกลัวตายคนเราจะตายนี่นมันต้องเจ็บต้องป่วยต้องง่ายแล้วก่อนนี่ร่างกายเรามันยังแข็งแรง มันจะกลัวหลุดไปเลยแล้วจะกลับมาไม่ได้มันงไม่ถึงเวลาไงมันก็ต้องกลับมาอย่าไปกลัวจะเห็นภาพที่ไม่ดีทำให้ตกใจก็จะเป็นภาพที่สวยงามแล้วไม่สวยงามจะเป็นสุภาษะหรืออสุภาษะเราดูไปเฉยๆมีหน้าที่เป็นผู้ดูที่ดีดูมันดูทิวทัศ สำรภาพมาเกิดมาจะเป็นภาพอะไรก็ตามจะเป็นภาพวิวทิวทัศน์เวลากำหนดเบื้องต้นเป็นดวงแก้วเป็นองค์ละแต่เกิดไปเห็นเป็นภูเขาเป็นต้นไม้เป็นก้อนเมฆเป็นทะเลเป็นอะไรก็แล้วแต่จะไปคิดว่าเรานั่งเนี่ยไม่ถูกทางไม่ถูกวิธีหรือนั่นไม่ใช่นั่นคือช่วงที่ใจกำลังเดินทาง เป็นขั้นตอนของสมาธิก็ให้เราดูภาพเหล่านั้นไปเรื่อยๆมันดูทิวทัศน์เมื่อเรานั่งรถผ่านทิวทัศน์ต่างๆล้วก็ดูไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวภาพเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนไปสู่ภาพที่เราต้องการในที่สุดนี่คือสิ่งที่ลูกทุกคนจะต้องจำคำที่แนะนำในทุกๆถ้อยคำที่จะเป็นประโยชน์ต่อลูกทุกคน จำแล้วก็เอาไปทำเอาไปปฏิบัติอย่าทำที่นอกเหนือจากนี้ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลาต้องการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งน่าเสียดายเวลาให้โอกาสตัวเองมาหลับตาทำภาวนาแล้วพอกำลังจะดีอย่างนี้แล้วก็เลิกซะสงสัยกันมาม่เข้าใจอะไรต่างๆแล้วนั้น ตอนนี้เรายังไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจอะไรที่มากไปกว่านี้น่าจะเข้าใจตามที่หลวงพ่อได้แนะนำแค่นี้อย่างนี้ไปก่อนเพราะเราเป็นนักเรียนอนุบาลเราก็ต้องทำตัวทำใจของเราให้อินโนเซนต์เหมือนเด็กนักเรียนอนุบาลและลูกทุกคนจะสมปรารถนาจะมีความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยเป็นมาก,ก่อนในชีวิตและหาความสุขชนิดนี้จากที่อื่นไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของลาบยศเ,เสริญอำานาจัาสนาคนยกย่องชื่นชมอะไรต่งางๆแล้วนั้นเป็นตน้นมันไม่มีในสิ่งนั้นแต่มีอยู่ที่หยุดกันนิ่งของใจเราตรงครับ พระบาลีที่ว่านัตถิสันติวรังสุขังความสุขที่แท้จริงมีอยู่ที่หยุดกั่นิ่งเท่านั้นความสุขที่แท้จริงมีอยู่ที่หยุดที่นิ่งเท่านั้นแหละหยุดใจแต่นั้นจึงจะเข้าถึงได้ลูกทุกคนต้เป็นผู้มีบุญทีติดสั่งสมบุญมาอย่างดีจึงมาได้ยินได้ฟังและให้โอกาสตัวเอง ในการทำความเพียรในการฝึกใจให้หยุดนิ่งซึ่งเป็นกรณียกิจเป็นงานที่แท้จริงของการมาเกิดเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติเพราะฉะนั้นลูกจะต้องมัน่นใจว่าลูกคือผู้มีบุญมีบารมีที่สั่งสมมาอย่างดีแล้ว หรืออย่างเดียวให้มีความเพียรให้ขยันและทำให้มันถูกหลักวิชาจำไม่ได้ทุกคำที่ได้แนะนำฟังดูเปนเพลเหมือนเป็นคำเรียบเรียบไมง่ายไม่น่าจะมีอะไรสำคัญและจริงเราจะเคยได้ยินได้ฟังว่าธรรมะนั้นเป็นของลลกซึ้งคงเข้าถึงยากคงจะต้องแบกรถเข้าป่าปลีกวิเวก นั่นถูกส่วนหนึ่งแต่ไม่ทั้งหมดความจริงแล้วเนี่ยธรรมะเป็นของลึกซึ้งจะเข้าถึงได้แต่เรานึกถึงในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารงแสดงธรรมอยู่ในธรรมสลารธรรมสภ,ภาในวัดเชตวันซึ่งก็อยู่ในเมืองนั่นแหละและมีพุทธบริษัทสี่ก็มานั่งฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระองค์ท่าน ได้บรรลุธรรมเป็นสมัยก็ได้เข้าถึงไตสราณาคมถึงรัตนตรัยในตัวก็เยอะเป็นพระอริยบุคคลก็มาทั้งะโสดาบานสกิจคานาคาก็มีเป็นพระอระหันต์ก็มีเพราะฉะนั้นธรรมะแม้เป็นของลึกซึ้งแต่ก็สามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายๆถ้ารู้หลักวิชาและมีความเพียร รอบกลับต้องมีบุญเก่าที่สั่งสมมาบุญเก่าของลูกทุกคนมีมากพอแล้วที่จะเข้าถึงถ้ามีบุญน้อยก็ไม่ไม่อาจที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้หรือนั่งปฏิบัติอยู่ที่หน้าจานเราทำได้เพราะว่ามันจะไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ตอนนี้เรามีบุญถึงในระดับที่จะเข้าถึงแล้วดังนั้นปัญหาเรื่องนี้ตัดทิ้งไปเลยอย่เข้อสงสัยว่าเรามีบุญเพียงพอไหมเรื่อจะเพียงให้มีความเพียรขยันและทำถูกหลักวิชาต้องเข้าถึงอย่างแน่นอนเช้าเนี่อากาศกำลังสดชื่นไม่ร้อนไม่เย็นไม่อา้าวเกินไปเหมาะสมที่ ลูกทุกคนจะเข้าถึงธรรมไอ้แต่งใจทงความเพียรตามหลักวิชาและก็ขอให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบเงียบเมื่อเราสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่จากนี้ไป